หมู่
โอ้ยสาธุ
ครับอ้าวคุณพ่อ
สวัสดีครับ
อ้าวกีฬาฮักแพงพ่อมาบ่มื้อนี้ ไม่ใช่เตื้องนี่แหละเออสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับ
พ่อมาตั้งหมู่บ้านค่ะพ่อ
มื้อนี้บ่ได้มาบ่
เอาพ่อมาเมื่อวานเหรอ
แมนค่ะ
อืม แม่ แม่เมื่อกี้ เมื่อกี้บอสเขาบอกว่าอะไรนะแม่ เมื่อกี้บอสเขาบอกว่าอะไรเหรอ
เขาบอกว่าลูกมีลูกนี้แหละที่ไม่ค่อยลา
อ๋อ
ลูกคนนี้ไม่ค่อยลาอืม
อ๋อ
ลูกเนี่ยจำปาต้นต้น ต้นที่สี่เนี่ย
ตอนที่สี่
ต้นคนเล็กเนี่ย
อ๋อ
บอสบอกว่าน่ารัก อืม ไม่ค่อยลา
อืม แล้ว
แม่ก็เลยบอกว่า ใช่บอสโจลูกชายคนนี้แม่รักมาก ก็เลยว่าอย่างนี้
อื ม
<laughs>
<laughs> อะไรอะไรเนี่ยตีแต่ผมเนี่ย
ไปท้ายน้องเลยไป ไปถ่ายเยอะๆวันละคลิปก็ดี
<laughs> ได้ครับได้อะ
อันนี้สองเดือนสามเดือนไม่เห็นลงคลิปเลย
ใช่ ไม่เห็นลงคลิปน้องอ้าวรถทัวร์จอดแล้วนะ
เออ เลย ถ้าน้องไม่ไปรำ กับน้องฮักแพงคงไม่ได้เห็นจากช่องดีเลอร์
อย่าพูดแม่แม่อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวน้องมานะได้ยิน
ได้ยินเลยได้ยินเลยได้ยินเลย
มาทุกวันผมอยู่ทุกวันแม่ ผมมาหาน้องทุกวันใช่ไหมพอเออพลอยใช่ไหม
ใช่เวลาน้อง เวลาน้องมีกับข้าวอร่อยอร่อยเห็นหลอยมากินอยู่ รู้อยู่
บ่แม่นว่าบ่เบิ่งเด้นำไม่เป็นเนาะ
เอ้ยเห็นหมด
ถูกใจ
แม่จักร้อยบ่ร้อยแล้วจะเข้ากินบ่กินบ่ถามแล้วโยกไปโลด
นั่นแล้วนั่นแล้ว
พี่เอามากินนะ พี่เอามากินนะไปนั่งกินเต็มบอล
นั่นเห็นบ่เห็นบ่
ไม่เข้าถือว่าจังไง
เห็นหมด
เอียงก็บ่อันบ่เกียดตะเน้นเนมเนื่องดอกเขากินมาลงมากินกันเสียง
นั่น
จากจากน้ำไม่เหนื่อย
เห็นบ่ลูกต้อง
พี่เอาไปกิน พี่ออสเอาไปกินเลี้ยวปะนะ
มานะจะพูดความจริงสิ เอออย่าพูดความจริงพี่ผิดไปแล้ว นี่
คืนนี้โคตรด่า
ขออนุญาตนะแม่ มานะพี่ทนไม่ไหวแล้วนะ พี่ทนไม่ไหวแล้วทำไมมานะพูดอย่างนี้อ่ะ
เคยอยู่เขาห้ามตาย
อุ๊ย คืนนี้ เดี๋ยวกลับไปอีสานเดี๋ยวพี่จะจัดให้แม่แม่ไม่อยู่เดี๋ยวพี่จะจัดให้ไม่ต้องกลัว อืม
โคราชมีอะไรเด็ดพรุ่งนี้
แม่
เดี๋ยวขอ
บินมาจากเยอรมันเพื่อลูกชายเลยนะเนี่ย
อันนี้คือแม่
แม่เบน
อ๋อแม่เบนอ๋ออ๋อแม่เบนเจอตัวจริงๆแล้วสวัสดีครับแม่เบนสวัสดีอีกรอบตัวจริงสวัสดีอีกรอบอันนี้มาสองคนเลยใช่ไหม
อันนี้พี่สาวคนโต
อ
พี่สาวให้ให้พามา
ืม อันนี้แม่
คนนี้มาจากเยอรมันแต่คนนี้อยู่อยู่อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ไม่มากี่วันครับเนี่ย
โอ้ไม่มีกำหนด
เดือนสองเดือน
<laughs> กะว่าจะอยู่เดือนหนึ่งแหละเต็มเต็มอ่ะ
อืม
จากศิลา
ดี
ถ้า
มหา
<laughs>
สมมติว่า
นคร
ถ้าสมมติว่าอยู่ได้ก็อยู่ไปเรื่อยๆสักสอง
สารคามซิตี้
ก็
เดือน
ก็
สองเดือน
ก็ไม่ใช่อะไรก็ ที่ที่เราถ่ายคลิปอะไรก็แม่เบนแม่เบนนะเนาะแต่เราไม่เคยไม่เคยจูอืมเพิ่งเคยเคยเห็นตัวจริงแม่น่ารักมาก อืมอะไรอะไร อะไรที่แม่แบบ เนี่ย อะไรที่แม่
หนักนะเนี่ยหนักหนัก
อะไรถึงถึงติดตามเขาตั้งแต่ตอนไหนติดตามเขาตั้งแต่ไหน
ตั้งแต่โน่นแหละขึ้นร้องเพลงคู่องค์อิงนู่นน่ะ
อ๋
ทำไม
ตอนร้องเพลงคู่ตอนครั้งแรกเลย
ใช่
เนาะแล้วก็เห็นอะไร
แล้วก็เห็นเห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้โห เสียง
อันนี้แม่เป็นคนที่ไหน
ขอนแก่น
พูดอีสานได้เนาะ
พูดได้
พูดอ๋อแต่ผมพูดกลางเนาะก็ก็พูดได้พูดกลางนี่แหละคือ
ชอบเสียงน้องแล้วก็ชอบท่าทางน้อง
อืม
คือทุกอย่างอ่ะ ชอบ
ความ
ความน่ารัก
ความกตัญญู
ทุกอย่างเลย
ความกตัญญู ที่ผมที่ผมทำคลิปน้องเนี่ยผมชอบตั้งแต่วันแรกที่บอสโจเอาคลิปมาให้ดูไอ้คลิป
เพิ่งมา เพิ่งมาแต่เยอรมันได้สองวันนี่แหละ
เหรอมาได้สองวันเลยเหรออันนี้เข้าบ้านยังครับเนี่ย
ยังตอนนี้อยู่ขอนแก่นรอลูกหลานอยู่จะกลับขอนแก่นด้วยกัน
อืม อืม อืมว่าไงก้าก้าอ่าอ่าอ่าแม่เดี๋ยวผมมาคุยต่อนะพอดีผมไปจ่ายเงินค่าน้ำให้น้องทีมไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวผมมาคุยต่อนะเดี๋ยวมาถ่ายต่อนะโอเคครับ
แล้วตัดแล้วยังไม่ได้
โอ้ยเต้นนี้ทำไมวุ่นวายจังครับเนี่ย
ตัดแล้วยังไม่ได้ ตัดยังตัดแล้วตัดแล้วสองชุดไงยังไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มีเซอร์ไพรส์
เต้นนี้มีอะไรเนี่ยเต้นนี้มีอะไรทำไมวุ่นวายจังเนี่ยดูดิโอ้โห
แล้วกินกับข้าวไว้เนาะ
โอ้
ไก่บ้านข่อย
มานะมีอะไรกินบ้างอ่ะ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เด็กแย่เลยค่ะ แกงหน่อไม้
แม่มีอะไรกินบ้างวันนี้ แม่จะพูดอย่างนี้สิ
บอกว่า
เดี๋ยวแม่จะเสียใจนะ เดี๋ยวจะเสียใจนะแม่
งอนมาก งอนดีเลิศมากๆเลยอ่ะ ไม่ไม่คุยกันแล้วไม่คุยกันแล้ว อย่างนี้กันอย่างนี้
เงินเงินเงินดี
ไม่ถ่ายรูปน้องไม่ไม่ลงคลิปลูก
ดีแล้วไม่ถ่ายลูกชายเลย
โอ๊ย โอ๊ย
แม่นะคะไม่รักแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยมานะช่วยพี่ด้วย มานะช่วยพี่ด้วยแม่แม่ลุมพี่แล้ว นี่นะมากรุงเทพเราก็จะได้รับความรักความเมตตาจากแม่แม่เนี่ยนะครับ ที่มาให้กำลังใจเราวันนี้นะฮะนี่นี่นี่มาไรมาได้ข่าวว่ามีชุดใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไงสวยมาก
เออมีชุดใหม่ด้วย
รอรอรอ
ฮะอยากมากรุงเทพสิบห้าวันนี้มาแค่สองวัน
อีกยาวเลยใช่ไหมกว่าจะมากรุงเทพ
อ่ะ ประประมาณนั้นน่ะยังไม่แน่ใจ
ไหนอ่ะเล่นที่ไหน
เดี๋ยวรอกำหนดให้ชัวร์ๆครับ
โอ้ยนะอีกตั้งนานกว่าจะได้เจอลูกชายเนี่ย อันนี้สวยสวยมากพลอยทำอะไรสวยสวยเลย
เอาแล้วม้วนแล้วม้วนแล้ว อันนี้แค่หลังเวทีเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปหน้าเวทีใช่ป่ะ อืม อันนี้มาคล้องมาลัยครั้งแรก ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองครั้งแรก
ครั้งแรกแต่ให้มาเยอะแล้ว
โอ้
<laughs> โอ้ยโอ้ย มันน่ารู้ได้ไงไม่ชอบสีขาวเนี่ย
ใส่ได้อยู่เหรอ
นึกว่าแม่เป็นส่งมาอีก
เอามา
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอา อีกแค่นาทีก็พอแล้ว
โอ้ยสวัสดี แม่เด้แม่ซื้อได้แม่ แม่เป็น
เบน
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ
ไม่โยกแม่แม่แม่ สู้สู้แม่แม่เร็วแม่เบน
แม่เบ นสู้ๆรักรัก
รอพ่อยากกินหมูแล้ว แม่เบนจ้าแม่เบน แม่เบนจันทนามาจากเยอรมันจ้า แม่บนค่ะแม่บน
แม่แม่แม่ฮักน้องมานานะคะ
แม่แม่แม่บนซิตี้ค่ะแม่บนสารคามค่ะ ร้อนเนาะ แม่เบน
ใครจะถ่ายรูปไหมคะ พอมีเวลานะตอนนี้
มีไผ่ถ่ายรูปปะคะ
ใครจะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพอมีเวลาอยู่
นี่นี่ คออันเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ใต้ปีกอย่างนี้ เออ อย่างงี้
หลานรอถึงมือนี่แม่
ไปพวกพยาบาลฟินแลนด์
อ่า
พยาบาลฟินแลนด์
ส่วนพยาบาลฟินแลนด์ได้นี่
พยาบาลฟินแลนด์
อ่า
อ่าแต่ว่า
เอารองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหว้พระหยิบเอาตัวสีดำให้เขาหน่อยเขาจะตบแป้งตบไปนี่
ก็ย่านแม่เป็นเบิ่งอีกเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ข้างล่างแบบสีสีฟ้าฟ้า
แม่ให้บ่ค่อย
แม่เอ้ยมาน้ำแม่ให้ลูกเนื้อแม่หลายหลาย
อ่ะหมูหมูหมูจับไว้ให้หน่อยวางก่อน
โอ้ยบังกล้องเพื่อนละ
โอ้ยแม่นั่งขนาดมาหอด
งานสาร
มาเลย
ถ่ายรูป ดีใจ
เพื่อนน่ะสมเป็นสลับ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยยื้อหมดแล้ว
สูงค่ะสูงเนี่ย
หน้าหน้าลูกก็หน้าลูกดีขึ้นตั้งเยอะอะใสแล้วใสแล้วเริ่ม เป็นบ่าวสามน้อยแล้ว เป็นบ่าว แต่เรียนหลวงมาเรียน
ตอนนี้ว่างอยู่นะพี่ถ่ายตอนนี้ก็ได้
ตายแล้วเป็นหนุ่มแล้วจะกล้าหอมไหมเนี่ย เป็นหนุ่มแล้วไม่กล้าหอมกล้าหอม
ไอออนเล่นยางไปให้แล้วเขาจะ
ใครจะถ่ายรูปมาทางนี้นะคะน่าจะยิ้ม
พี่คะ พี่คะ พี่พลอยให้เอาโทรศัพท์
อ๋อโอเคโอเค